สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ wangkham family นะครับ วันนี้จะมี มีของมาอวดนะครับ มีของมาโชว์หน่อยนะครับ <laughs> วันนี้แกะกล่องมาแล้วนะครับ เขาใส่ถุงมาให้เนาะนะครับ เสื้อครับเสื้อในการร่วมแข่งขันกีฬานะครับ ครูนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อที่ใช้ในขบวน พาเหรดนะครับพิธีเปิดนะครับ ส่วนเสื้อกีฬาแข่งนั้น อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมใส่ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ในพิธีเปิดนะครับ นะครับ เรา เล็กนะครับกีฬาเล็กๆนะครับจำนวนคนไม่มากนะครับ นี่ครับมาดูนะครับ นี่เลยนะครับสหของเรานั้นมีสีของสหคือสีเหลืองนะครับ เราจะได้สีเหลืองตลอดนะครับ ดีนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมไม่มีค่าโฆษณาอะไรสักอย่างนะครับแต่อยากให้เพื่อนดูเพื่อระลึกถึงความหลังที่เราเคยเล่นกีฬาเคยอะไรกันนะครับตอนเป็นเด็กบ้างตอนเป็นนักเรียนบ้างหรือกีฬาของอาวุโสผู้ใหญ่ เสื้อครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูครับ วันนี้อยู่อีกที่หนึ่งนะครับใส่เสื้อมาตัวนี่ครับ อ่าไม่ นี่ครับ แบรนด์ที่เราใช้กันอยู่นะครับ สนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับ แบรนด์เมืองไทยเรานี่แหละนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับผ้าเนื้อผ้าดีโอเคใช้ได้เลยนะครับ โอเคใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้กันอยู่ตลอดนะครับ ใช้กันอยู่ตลอดนะครับ ซื้อสินค้าไทยใช้ของไทยนะครับ นะฮะ สวยนะครับ สีเหลืองเดี๋ยวจะลองกางให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราอยากได้แบบเรียบๆนะครับ ไม่ต้องมีลายอะไรมากมายนะครับ ให้มันดูเป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็นผู้ใหญ่ ให้ดูเรียบร้อยนะครับ เราก็เลย เอาแบบเรียบๆนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ผมจะกางให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะกางให้ดูนะครับ จะกางให้ดูว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ลวดลายเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไม่ได้เอาลวดลายอะไรมากมากมากมายนะครับ เอามี เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย นี่ครับ มาแล้วครับตำตำตำนี่เลย สวยทีเดียวนะครับ สวยทีเดียวตัวนี้เป็นแบบของผู้หญิงนะครับ เป็นของผู้หญิงก็จะไม่มีกระเป๋านะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีกระเป๋าด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็นกระเป๋า ส่วนผู้หญิงก็จะเข้ารูปนะครับ เข้ารูปหน่อยนะครับ ตามส่วนทรงเอวของผู้หญิงอะเนาะนะครับ สวยครับ สวยสีเหลืองสวยนะครับ ดูแล้วมีคุณค่านะครับ สีเหลือง เป็นสีทองนะครับเนาะ นะครับ สวยนะครับ เราก็สกรีนนะครับ สกรีนอยู่ด้านแขนสวยๆเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย เราจะไม่ทำใหญ่นะครับ เราจะสกรีนเล็กน้อยสวยๆนะ นะครับ ด้านหลังก็จะล้วนๆอย่างเงี้ยนะครับ พอใส่ไปก็จะเรียบร้อย นะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ถูกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับwangkham family ด้วยนะครับ นี่ครับเสื้อสวยๆครับกีฬาวันปีนี้นะครับ สวัสดีครับผม